ห้า มือถือ ห้าจี ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ราคาโปรโมชั่นในคลิปอาจมีการเปลี่ยนแปลง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หลังๆมานี้หลายๆคนให้ความสนใจให้ความสำคัญกับสมาร์ทโฟนที่เป็น ห้าจี มากขึ้น เพราะว่า ห้าจี นอกจากจะทำให้เราใช้งานอินเทอร์เน็ต เล่นโซเชียลได้ไวแล้ว ยังทำให้โหลดงานส่งงานได้ไวขึ้น เล่นเกมก็ไวไม่มีสะดุดเลย คลิปนี้ก็เลยรวบรวมสมาร์ทโฟน ห้าจี น่าใช้ราคาเบาๆ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท มาฝากแฟนๆ BaNANA กันถึง ห้า รุ่น รับรองว่าสมาร์ทโฟนที่เกิ้ลจะแนะนำต่อไปนี้ สามารถใช้งานได้ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอน ส่วนจะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นไม่รอช้าไปดูกันเลยค่ะ Xiaomi Redmi Note สิบ ห้าจี เริ่มกันที่สมาร์ทโฟนราคาเบาๆ เจ็ดพัน บาทมีทอนกันก่อนเลย กับ Xiaomi Redmi Note สิบ ห้าจี ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ให้สเปคมาแบบจัดเต็มเกินราคามากๆ หน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ให้ภาพที่คมชัดสีสันสวยงาม กล้องหลัง สาม ตัว กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาโคร สอง ล้านพิกเซล และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าสวยเป๊ะ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมโหมดต่างๆ ทั้ง เอช ดี อาร์ เอ ไอ Beauty หน้าชัดหลังเบลอ หรือจะ Night Mode ก็มีครบ ส่วนเรื่องประสิทธิภาพก็หมดห่วง เพราะให้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย แรงขึ้นประหยัดแบตขึ้นกว่าเดิม แต่แบตก็ยังให้มาแบบจัดเต็ม ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ทั้งวันสบายๆ มาพร้อมแรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ Xiaomi Redmi Note สิบ ห้าจี ราคาเริ่มต้น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท realme เจ็ด ห้าจี รุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนจากค่าย Realme ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน ห้าจี ในราคาไม่เกินหมื่น อีกรุ่นที่ต้องแนะนำต้อง realme เจ็ด ห้าจี ที่มาพร้อมหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ภาพที่สมจริงและลื่นไหลทุกการสัมผัสบนหน้าจอ จะไถฟีดโซเชียลก็ไม่มีกระตุก ดูหนังดูซีรีส์หรือเล่นเกมได้เต็มอรรถรสมากขึ้น ให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัว กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล มาโคร สอง ล้านพิกเซล Depth สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล ที่แม้จะถ่ายเซลฟี่ รูปก็ยังชัดอยู่ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนาน เล่นเพลินตลอดทั้งวัน ส่วนเรื่องประสิทธิภาพก็จัดเต็มด้วยชิปประมวลผล MediaTek แปดร้อย ยู Octa Core สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ทำงานร่วมกับ แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ไม่ต้องห่วงเรื่องความจุไม่พอเลย realme เจ็ด ห้าจี ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Oneplus Nord เอ็น สิบ ห้าจี เห็นราคาไม่ถึงหมื่นอย่างนี้ ต้องบอกว่ามีจุดเด่นมากมาย ทั้งเรื่องดีไซน์ หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสี่เก้า นิ้ว แล้วยังมาพร้อมชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon Octa Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ทำงานร่วมกับ แรม หก กิกะไบต์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องหลังให้มา สี่ ตัว กล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ทำงานร่วมกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ Depth สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ที่สำคัญให้ชาร์จไวมา สามสิบ วัตต์ นี่แหละค่ะ เหตุผลที่สมาร์ทโฟนราคาไม่แรง แต่คุ้มที่สุดต้อง OnePlus Oneplus Nord เอ็น สิบ ห้า จี ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท realme แปด ห้า จี ขยับมาอีกนิดค่ะกับสมาร์ทโฟน realme แปด ห้า จี สมาร์ทโฟนราคาไม่ถึงหมื่นอีกรุ่น ที่เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียว จุดเด่นของรุ่นนี้คือหน้าจอที่ให้มาถึง หกจุดห้า นิ้ว ใหญ่เต็มตา หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ จะเล่นโซเชียล ไถฟีด ดูหนังดูซีรีส์ก็ทำได้สบายๆ มาพร้อมชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ทำงานร่วมกับ แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วนเรื่องกล้องเรียกได้ว่าให้เราเก็บทุกโมเมนต์สำคัญได้ทุกระยะ ผ่านกล้องหลัง สาม ตัว กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ depth เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล และอีกหนึ่งจุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้คือแบตเตอรี่อึดจุใจขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่สำคัญน้ำหนักเบามากๆ เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม ถือเล่นนานๆ ไม่มีหนักเลย realme แปด ห้า จี ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Vivo วาย เจ็ดสอง ห้า จี ปิดท้ายกันด้วยสมาร์ทโฟนจากค่าย vivo กับ Vivo วาย เจ็ดสอง ห้า จี นับเป็นสมาร์ทโฟน ห้า จี ที่มีทุกอย่างครบเลย ทั้งเรื่องกล้อง กล้องหลัง สาม ตัวประกอบด้วยกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล macro สอง ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล พร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus คุณภาพของภาพชัดเจน และสีสันสดใสยิ่งขึ้น อีกทั้งยังรองรับโหมดถนอมสายตาอีกด้วย ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย รองรับสัญญาณ ห้า จี ทำงานร่วมกับ แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ใช้ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ที่ให้ความไหลลื่นในการเปิดแอปพลิเคชันต่างๆ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จไว สิบแปด วัตต์ สาวก vivo ต้องจัดแล้ว vivo วาย เจ็ดสอง ห้า จี ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นยังไงกันบ้างคะกับสมาร์ทโฟน ห้าจี น่าใช้ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท กันหวังว่าจะมีรุ่นที่ตรงใจเพื่อนๆกันบ้างนะคะ ใครชอบใครโดนรุ่นไหนก็สามารถไปจับไปลองไปสอบถามได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาเลย หรือว่าสามารถไปช็อปออนไลน์สบายๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สำหรับ Top สิบ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ